คลิปนี้นะ เป็นคลิปที่หม่าม้าถ่ายไว้ตอนหนูได้อายุประมาณได้ห้าเดือน เป็นคลิปที่ ป๊าป๊ามาช่วยหม่าม้าป้อนข้าวหนูนะคะ ตอนนี้หนูกำลังกินข้าวอยู่ กำลังหม่ำๆอยู่เลย กินเก่งมากเลย <laughs> อันนี้หม่าม้าตั้งใจที่จะถ่ายเก็บ วิดีโอคลิปนี้นะคะ ไว้ให้หนูดูนะลูกนะ เอาไว้ให้หนูดูตอนโตเผื่อว่าหนูมีโอกาสได้ดูนะคะ จะได้ดูตอนที่ตัวเองโตเนาะว่าป๊าป๊าหม่าม้ารักหนูมากแค่ไหน อืม แล้วดูทำหน้า อุ้ย ดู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  หนูกินเก่งมากเลยนะลูกนะ แม่เริ่มป้อนข้าวให้หนูตั้งแต่ หนูย่างเข้า เอ่อ ห้าเดือน อันเนี้ยตอนเนี้ยหนูห้าเดือนพอดีนะคะ เอียะ <laughs> ยิ้มหวาน ยิ้มหวานให้หม่าม้าด้วย หม่าม้าแอบถ่ายคลิปหนูยิ้มหวาน เด็กดื้อ ไอ้ลูกหมู ผมก็ยาว ผมดกมากเลย เด็กห้าเดือนนี่คือผมดกมากเลย ตาโตแป๊ว เลอะเลอะป๊าป๊าป้อนข้าวหนูเลอะ ไอ้ยา ยิ้มหวานให้หม่าม้าอีกแล้วนะคะ คนเก่ง คนสวย มอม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  อันนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เป็นคลิปที่ แม่ถ่ายไว้นะ ตอนนี้มีจุกอยู่ที่ปากหนู เพราะว่าหนูจะชอบเอามือเข้าปากแม่ก็เลยต้องซื้อจุกมาไว้ในปากให้หนูดูดนะคะ อันนี้จะเป็นรูปที่แม่ถ่ายเก็บไว้